สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ มา ก็จะมาเก็บยอดฟักทอง เก็บลูกฟักทองเล็กๆนะพี่น้อง เอาไป ส่งแม่ค้าครับ ก็พอดีเดินผ่านมาทางต้นมะละกอก็เลยจะเก็บมะละกอไปด้วยครับผม นี่ครับ เป็น มะละกอแต้มนะครับ แต้มนะนี่แต้มเยอะแล้วครับ นี่ก็จะสุก ก็ได้เท่านี้ครับ วันนั้น เก็บไป แม่ค้าเขาให้ เขา สองลูกสามสิบบาท ราคาสามสิบบาทสองลูกครับพี่น้อง ก็ ช่วงนี้ราคามะละกอก็ คงจะ ลงเลยเนาะ เพราะว่ามะละกอช่วงนี้ก็อย่างที่รู้กันว่ามันเป็นช่วงของมะละกอออก เยอะนะครับ ผลผลิตออกเยอะ ราคาก็จะตกต่ำลง เราผมก็ไม่ซีเรียสครับ เพราะว่า เราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะปลูกขายอยู่แล้วครับ คือปลูกไว้กินครับ แต่ถ้า มันได้ขายก็ ก็ถือว่าเป็นกำไรครับผมพี่น้อง แล้วก็จะพาพี่น้องเดินดูข้าวนะครับ ก่อนจะถึง แปลงฟักทองนะครับ นี่ข้าวออกรวงแล้วนะครับ ข้าวออกรวงแล้ว แห้งตายแบบนี้ก็มีนะครับพี่น้อง แห้งตายแบบนี้ก็มีเยอะเลยครับ นี่ครับ รวงไม่ใหญ่นะครับ รวงเล็กๆ ความยาวก็ ประมาณหนึ่งคืบเนาะ นี่นะครับที่มาทำคลิป ตัดหญ้าตัดข้าวให้พี่น้องดูครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วครับ ส่วนอีกแปลง มัน ผสมกันนะพี่น้อง เออจริงๆแล้ว ไม่รู้ว่ามันเป็นข้าวดอนะพี่น้อง เพราะว่าตอน ไปขอซื้อพันธุ์จากเขามาเขาบอกว่าเป็นข้าวกลางนะครับ ก็เลย ตัวนี้จะเป็น เป็นข้าวดอทั้งแปลงนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น ผสมนะพี่น้องเป็นทั้งข้าวกลางทั้งข้าวดอผสมกันนะครับ นะครับเห็นเหลืองๆอยู่กลางๆนั่นก็จะเป็นข้าวดอผสมนะครับนี่ ยัง ปวดหัวอยู่นี่จะเกี่ยวยังไงพี่น้อง ก็บรรยากาศวันนี้ก็ ฝนเพิ่งหยุดตกไปครับ แต่ก็จะมีเป็นละอองผิวๆมานะพี่น้อง ก็ตกมาเรื่อยนะครับตกทั้งวันนะครับพี่น้องตั้งแต่เมื่อคืน ก็ตกไม่แรงครับตก ปล่อยๆแรงบ้างค่อยบ้าง โอ้ ตรงนี้ล้มเยอะเลย เป็นข้าวดอช่วงนี้ก็ อันตรายหน่อยครับพี่น้องนกเยอะ นกลงมากินเยอะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ ก็แบ่งๆกันไปครับ ข้าวก็ไม่สวยเลยพี่น้องปีนี้ ทำยังไงได้มัน มันไม่มีน้ำนะพี่น้องนา รอแต่น้ำฟ้าอย่างเดียวแล้วฝนมันก็ไม่ค่อยจะตกด้วยมาตกมา ฝนมาดีเอาเมื่อปลายปีเนี่ยมันก็ ก็ยากอยู่ครับ หญ้าเยอะ <coughs> ก็เดี๋ยวจะใกล้จะถึงแปลงฟักทองแล้วครับ นี่มาถึงแล้วครับพี่น้อง ฟักทองลกๆ เลยยายจะเก็บแบบเลย
เก็บนี่แล้วนี่
เห็นบ่
อืม
เอายอดนี่บ่เออ
อืมนี่
ยอดงามๆเลยเนาะ
นี่ยอดงามนี่แหละ
ยอดสวยๆทั้งดอกด้วย
อืม เป็นดอกสวยๆ
วันนี้พาคนแก่มาเก็บยอดฟักทองครับผม <laughs> คนแก่หารายได้ มันต้อง เก็บยอดเก็บ ลูกเล็กมันไปขายครับพี่น้องเพราะว่า มันฝนดีเหลือเกินครับ ลูกมันเน่าครับ เราจะรอขายตอนผลแก่ไม่ได้แล้วครับ ครับ
ขายเลย
ยอด ยอดมันไม่มายายบ่ เอาเลยโชว์บังด้วย สวยสวยสวย <laughs>
เขาคุยมาแต่เขาละหู
นี่เด้เป็นเอาอยู่บ่
เอา
แก้อยู่บ่ อ้าว ครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีดครับพี่น้อง มาน้อยๆสำนี้เอาอยู่บ่
ฮะฮะไม่โทษนะไม่จังอันนี้
ฮะ ใหญ่กว่านี้ก็บ่
อืม
ดอกแบบนี้ก็เป็นแต่เอาจะได้นี่ ดอกนี่วะดอกบานมันนะ
เออเอาอยู่มะเขือเทศ ดอกบานมันกันเอามากิน
พอเห็นเขาวัน เอ็ดได เอ็ดได ยัดไส้นะ
บัว
ยัดไส้แล้วก็นึ่งนะยัดไส้หมูสับยัดไส้นึ่ง
บ่อายหิ คล่องอยู่เด้
เป็นแซ่บ ยอดมีทั้งยอดทั้งดอกนะครับพี่น้อง
อืม
ตอนนี้ฝนก็เริ่ม มาอีกแล้วครับพี่น้องปะแปะปะแปะมาอีกแล้วครับ อ้อย เดี๋ยวนะพี่น้องนะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูริมห้วย
มันสิเตะแหนงออกมาอันนี้สิได้ขายอยู่ตรงนี้เตะเนี่ย
นี่ครับ ลูกที่เขาโตขึ้นมาหน่อยก็ ก็จะอยู่แบบนี้นะครับพี่น้อง ลูกสวยๆอยู่นะ ถ้าเขาไม่เน่าก่อนนะพี่น้องนะ
โอ้ยโอ้ยอันนี้ก็กินเน่ากินได้ เน่าไปเห็นสิได้อยู่
อืม
โอ้เอามาดอกผ่านนี่ กระโถน ลาบมือแม่เนี่ยหนอดตรงนั้นมันไปง่าย
สวยๆ
เอาไปจากตรงมันเลย
หืม
แล้วมันจะมีกลิ่น
นี่เราเปลี่ยนของมัน เอาอยู่บนนี้
เอา มันไปให้เรา
รายได้ของคนแก่ครับผม เก็บไปขาย ไว้ รองวดวันที่หนึ่งกับสิบหกครับผม
ตั้งมันมันบอกเรา
แกหารายได้เก็บไว้รอ รอวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกครับผมพี่น้อง ที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็ เรียบร้อยครับพี่น้อง เยี่ยงครับ
คนใจเขาละหูก่อนแล้ว
เดี๋ยวมาดู พาพี่น้องมาดูต้นสักครับ ต้นสักต้นมะละกอริมห้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับพี่น้อง ลูกนี้ก็สวยนะครับนะครับ ครับ นี่ เขาก็จะอยู่แบบนี้แหละครับพี่น้อง หญ้าหญ้ามันงามมากนะครับพี่น้อง หญ้างามไวเหลือเกิน นี่เป็นต้นสักครับผม ต้นสัก ต้นสักนี้ผมไม่ได้ปลูกครับต้นสักนี้เป็นพ่อปลูกครับ พ่อแกปลูกต้นสักไว้ ริมห้วยนะครับ ต้นมะละกอนี้ก็ต้นนี้ไม่ได้ปลูกเลยนะพี่น้องต้นนี้เกิดเองครับผม ดูครับต้นอย่างใหญ่เลยครับพี่น้อง นี่ต้นเขาใหญ่มากเลยครับ อวบๆเลยใหญ่ๆเลยครับ นี่เกิดเองนะครับ ถ้าเราปลูกมันจะไม่งามแบบนี้นะครับพี่น้อง อะไรก็ตามที่เราปลูกเนี่ย มันจะดูแลยากมากเลยแต่ถ้าเขาเกิดเองนี่เขาจะงามมากเลยครับพี่น้อง แล้วก็นี่จะเป็นมะเขือนะครับพี่น้อง มะเขือ มะเขือนี่ก็ ปลูกไว้จนสุดแนวนะครับ แล้วก็จะมีต้นสัก ต้นสักนี่ก็กำลังงามเลยครับ น้ำในลำห้วยนี่ก็เพิ่งมีนะพี่น้อง เพิ่งมีไม่นานนี่แหละครับ เพราะว่าฝนมันเพิ่งมาดีปลายปีครับผม นี่ ก็พอมีปลานะครับ ปลาก็จะเป็นปลาเล็กๆครับ ดูหญ้ารกมากเลยพี่น้อง มัน มันไถไถ ผมไถกบไปรอบหนึ่งแล้วนะตอน ตอนมันยังเล็กๆนะครับมันไถยากเพราะว่า ดินมันเหนียวแล้วฝนมันตกใส่แล้วโอ้ ไถลำบาก นี่ ฟักทองนี่ก็ยอดใหญ่ๆอวบๆนะครับพี่น้อง ขายดีนะพี่น้องพูดถึงยอดฟักทอง ลูกฟักทองเนี่ย ตลาดเขาชอบแม่ค้าเขาก็ชอบ เอาไปเมื่อไหร่ก็หมดเมื่อนั้นนะครับ มะเขือนี่ก็เพิ่งปลูกครับผม อันนี้ก็จะเป็น สร้างไผ่อีกกอนะครับผม นี่แหละครับ อย่างที่บอกนะครับพี่น้อง ถ้าเราปลูกเดี่ยวๆแบบนี้นะครับ กอเขาจะไม่ใหญ่จะ ลำก็จะจะออกเหลืองๆไปนะครับพี่น้อง ต้นก็จะไม่สูงไม่ อันนี้เท่าไหร่ ลำก็เล็ก นี่ครับ ลำก็จะเล็กๆครับผม แล้วก็จะเป็นออกเหลืองๆแบบนี้นะครับพี่น้อง ผิวก็จะไม่เขียวไม่ สดไม่งามเท่าไหร่ครับ ไผ่สร้างไผ่ เป็นไผ่ไซไอใช้ลำครับผม ปลูกไว้ติด เลือกเลือกสวนไรนา ติด ปลูกไว้ติด หัวไร่ไปนาครับพี่น้อง <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วพี่น้องเพราะว่ายางก็ไม่ได้กรีดครับผม อ๋อนั่นครับ นั่นก็เป็น พริก ของ อีกเจ้าหนึ่งครับเขาปลูกไว้ฝั่งห้วยนั่นครับ พริกเขาก็กำลังงามเลยครับ ลูกแดงๆเยอะแยะเลยครับ นะครับมีพริกมีข้าวโพดครับฝั่งโน้นครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาก็แบบนี้แหละครับพี่น้อง ฝนก็ไปปล่อยมาเรื่อยครับผม ยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีแล้วครับผมสวัสดีครับ